ยินดีต้อนรับเข้าสู่นิยายเสียง Yuri แม่สาวอันธพาลหวานใจยัยมาเฟีย ตอนที่ 26 ขอโอกาส นิรดาหันไปมองที่ประตูรั้วแล้วก็ต้องตกตะลึง เพราะคนที่มากดออดนั้นยืนจ้องมองมาทางเธอเขม็งด้วยท่าทางเอาเรื่องทีเดียว กุลนาถนั้นเหมือนจะจำนิโครได้ แต่ยังไม่มั่นใจจึงหันมาถามนิรดา เอ๊ะ นั่น ใช่เจ้านายเก่าดาหรือเปล่าน่ะ หญิงสาวไม่รู้จะตอบอย่างไร เสียงออดก็ดังขึ้นอีก คราวนี้เหมือนจะบอกว่าถ้าเธอยังไม่ยอมไปเปิดประตูรั้วให้ เขาจะพังมันเข้ามาแน่ นิรดาจึงต้องลุกเดินออกไปหาเขาพอเปิดประตูรั้วให้เขาเท่านั้น เขาก็ก้าวดุมๆตรงเข้าไปชี้หน้ากุลนาถทันที คุณมาทำไม นี่คุณ นิรดาต้องฉวยข้อมือเขาเอาไว้ กลัวเหลือเกินว่าจะเกิดเรื่องในขณะที่กุลนาถนั้นมีท่าทีเหลือหลา สร้างความหมั่นไส้ให้นิโครได้อย่างมากมายเพราะคิดว่าอีกฝ่ายแสร้งทำเลิกกันไปแล้วจะกลับมายุ่งอีกทำไม ตอนนี้ดาคบกับฉันแล้วถ่านไฟเก่าอย่างคุณมันไม่มีความหมายหรอก อะไรนะ นี่คุณกับดา กุลนาถไม่ได้ตกใจที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นถ่านไฟเก่า แต่ตกใจกับคำประกาศของอดีตเจ้านายของนิรดาต่างหาก ที่เหมือนกับสายฟ้าฟาดลงมากลางใจเธอ ใช่ ฉันกับดาเราคบกัน แล้วฉันก็ขอสั่งห้ามคุณเลยนะว่า ต่อไปนี้อย่ามายุ่งกับดาอีก ไม่อย่างนั้นอย่าหาว่าฉันไม่เตือน แล้วก็เชิญคุณไสหัวออกไปได้แล้ว นี่คุณใจเย็นๆก่อนสิ นิรดาเห็นว่าเรื่องราวชักจะไปกันใหญ่ ก็เลยต้องหันไปบอกให้กุลนาถกลับไปก่อน พี่กุล พี่กุลกลับไปก่อนนะ กุลนาถชะงักไปเล็กน้อย เมื่อเห็นแขนเรียวสอดเข้ากอดรัดเอวของคนที่ตั้งท่าจะเอาเรื่องเธออยู่นั้น สาวหล่อพอจะเข้าใจอะไรขึ้นมาบ้างแล้ว แล้วก็ต้องทำหน้าที่รุ่นพี่ที่ดีต่อไปด้วยการยอมถอยออกมา มารู้ว่าตัวเองช้าเกินไปก็เมื่อสายไปเสียแล้ว นับจากนี้เธอคงต้องตัดใจทั้งๆที่ไม่มีโอกาสได้บอกความในใจออกไปด้วยซ้ำ นัดมันมาเหรอ พอกุลนาถไปแล้ว นิโครก็หันมาถามเธออย่างเอาเรื่อง นิรดาถอนหายใจเฮือก แค่คำโกหกของเธอคำเดียวเท่านั้นทำให้เกิดเรื่องยุ่งยากได้มากขนาดนี้เชียวหรือ ว่าไง นัดมันมาเหรอ นิโครถามเกือบจะเป็นตะคอกเมื่อยังไม่ได้คำตอบ นิรดายกมือขึ้นเกาศีรษะไม่รู้จะบอกอย่างไร สุดท้ายก็ต้องพูดความจริงก่อนที่เขาจะเข้าใจผิดไปกันใหญ่ นัดอะไรกันล่ะ บ้านเขาอยู่แถวนี้ แล้วก็เลิกทำหน้าเหมือนยักษ์สักที เขาไม่ได้เป็นแฟนเก่าฉัน เขาเป็นแค่พี่ที่รู้จักกันเท่านั้นเอง อ้อ แสดงว่าที่ผ่านมาโกหกฉันงั้นเหรอ แล้วเป็นแค่พี่ที่รู้จักกันนี่ ต้องให้เข้ามานั่งคุยในบ้านอย่างสนิทสนมอย่างนี้ด้วยหรือไง ใครเดินผ่านไปผ่านมาเขาจะคิดยังไง ดูเหมือนนิโครจะยังไม่หายหงุดหงิดนิรดาขี้เกียจคุยด้วยก็เลยเดินหนีเข้าบ้านเธออยากจะแย้งออกไปเหลือเกินว่ากุลนาถน่ะก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันกับเธอและเขาทำไมกุลนาถถึงจะเข้ามานั่งคุยกับเธอในบ้านไม่ได้ แต่คนขี้หึงไม่ยอมปล่อยผ่านไปง่ายๆยังคงตามเข้ามาต่อว่าอีกยกใหญ่ เธอไปนั่งคุยกับคนอื่น2 ต่อ 2แบบนั้นได้ยังไงนึกถึงใจฉันบ้างหรือเปล่าเรากำลังคบกันอยู่นะแต่เธอกลับไปทำท่าสนิทสนมกับคนอื่นทำแบบนี้ไม่ไว้หน้ากันเลยนะ เดี๋ยวนะ นิรดาทนฟังมาได้สักพักก็ต้องยกมือขึ้นเบรกเขาซะก่อนที่เขาจะพูดอะไรเข้าข้างตัวเองไปมากกว่านี้ ฉันไปคบกับคุณตั้งแต่เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ก็เมื่อคืนน่ะสิเราตกลงกันแล้วนี่ว่าจะคบกัน นิรดาต้องกรอกตาไปมาพยายามคิดทบทวนหลายตลบว่าเมื่อคืนนี้เธอพูดอะไรแบบนั้นด้วยเหรอเธอไปตกลงคบกับเขาตอนไหนกันมีแต่เขาที่พูดเองเออเองทั้งนั้นเธอไม่เห็นรู้เรื่องด้วยเลยสักนิด แล้วจู่ๆเขาก็จะมาทำท่าหึงหวงเหมือนหมาบ้าใส่เธอแบบนี้ ฉันไม่ได้ตกลงกับคุณด้วยเลยนะคุณคิดของคุณไปเองแล้วก็กรุณาออกไปจากบ้านฉันด้วยเดี๋ยวป้าฉันตื่นมาเห็นคุณเข้าแล้วก็เป็นเรื่องแน่ นิรดาพยายามดันนิโครออกทางประตูแต่ร่างสูงกลับไม่ยอมขยับเลยสักนิดก็เลยเกิดการยื้อยุดกันอยู่พักใหญ่จนกระทั่งเสียงร้องด้วยความตกอกตกใจของนวลนภาที่เพิ่งจะก้าวลงบันไดมาดังขึ้นทั้งคู่จึงได้หยุดชะงักเหมือนถูกสาปให้ยืนนิ่งกลายเป็นหิน
นี่มันอะไรกันเนี่ย แกเข้ามาในบ้านฉันได้ยังไง
นวลนภาจำนิโครได้เพราะนาราเคยพามาที่ผับของนางหลายครั้งก่อนจะเกิดเรื่องมืออุบอวบจึงหยิบไม้กวาดที่วางอยู่ใกล้มือขึ้นมาเตรียมจะพุ่งเข้าใส่ นิรดาเห็นแบบนั้นก็รีบเอาตัวบังสาวลูกครึ่งเอาไว้พร้อมกับเอ่ยห้ามผู้เป็นป้าเสียงรัวเร็ว อย่านะป้าอย่าตีเขาเขาแค่แวะมาเดี๋ยวก็ไปแล้ว
แกจะไปปกป้องมันทำไม แกต้องมาช่วยฉันตีมันสิ มันทำร้ายแกนะ
ว่าแล้วนวลนภาก็โยนไม้กวาดให้หลานสาวนิรดาต้องรับเอาไว้แทบไม่ทันส่วนตัวนางนั้นก็วิ่งเข้าครัวไปหยิบมีดอิโต้ด้ามใหญ่ออกมา นิรดาเห็นเท่านั้นก็ตาโตทิ้งไม้กวาดแล้วหันมากอดร่างสูงที่ยืนนิ่งเหมือนไม่ทุกข์ร้อนเอาไว้ทันที
ดา แกออกมาสิ ฉันจะฟันหัวมันให้แบะเลย
ไม่เอาเดี๋ยวเขาตายนะป้า คนเป็นหลานกอดสาวลูกครึ่งแน่นซุกหน้าพูดเสียงอู้อี้อยู่กับอกของเขาเมื่อเห็นท่าทีของหลานสาวแล้วนวลนภาก็แทบทำมีดอิโต้ร่วงหลุดจากมือมึนงงไปหมดไม่รู้ว่านิรดาจะเอายังไงกันแน่เพราะเมื่อวันก่อนยังเห็นทำท่าเจ็บแค้นอยู่เลยที่โดนหลอก
แกจะเอายังไงวะหนังนี่ มันตายไม่ดีหรือไง ฉันจะช่วยล้างอายให้แกนะ
ไม่ดีหรอกป้าเดี๋ยวป้าติดคุกนะ นิโครนิ่งฟังอยู่นานแล้วก็เลยคิดว่าเธอควรเป็นฝ่ายที่ต้องพูดบ้างแม้จะดีใจที่เห็นนิรดาเป็นห่วงเธอมากขนาดนี้แต่คงไม่ดีแน่ถ้าเธอจะต้องให้หญิงสาวคอยปกป้องทั้งๆที่คนผิดก็คือเธอ ออกไปก่อนเถอะดาฉันขอคุยกับป้าของเธอหน่อย แต่ป้ามีอิโต้นะ นิรดาเงยหน้าขึ้นกระซิบบอกเขา ขนาดเธออยู่กับป้ามานานยังรู้สึกหวั่นๆเลย แล้วเขาจะเดินเข้าไปคุยกับป้าของเธอมือเปล่าเนี่ยนะ บ้าไปแล้ว
แกหลบไป ฉันก็อยากจะคุยเหมือนกัน อยากรู้ว่าเขาจะรับผิดชอบกับเรื่องที่เกิดขึ้นยังไง
นวลนภาดึงแขนหลานสาวออกจากตัวสาวลูกครึ่ง นิรดาถึงกับตัวปลิวไปอีกด้าน แล้วก็ต้องวิ่งขึ้นบันไดไปเพราะถูกไล่ด้วยสายตาจากผู้เป็นป้า และเมื่ออยู่กันตามลำพัง นวลนภาก็เข้าไปนั่งที่โซฟาตรงโถงกลางบ้าน มีดอิโต้ที่อยู่ในมือถูกวางลงเหมือนนางจะรู้ว่านิโครเองก็ไม่ได้มาร้าย
จะเอายังไงก็ว่ามา
ผู้เป็นป้าของนิรดาเปิดฉากขึ้นก่อน สาวลูกครึ่งยกมือขึ้นไหว้อย่างที่สมควรจะทำนวลนภาเชิดหน้าขึ้นเล็กน้อย แต่ก็ยอมรับไหว้แบบขอใบที ซึ่งพอจะทำให้นิโครใจชื้นขึ้นมาได้บ้างว่าป้าของหญิงสาวคงไม่ใช่คนที่เข้าใจอะไรได้ยากนัก ฉันอยากจะขอคบกับดานะคะ หวังว่าคุณคงจะอนุญาต
เดี๋ยวนะ คุณหลอกหลานสาวฉันไปทำปู้ยี่ปู้ยำแล้วค่อยมาขออนุญาตกับฉันนี่นะ คนดีๆที่ไหนเขาทำกัน
น้ำเสียงของนวลนภาติดจะเยาะหยัน แต่เมื่อนิโครตั้งใจจะมาแล้ว เธอก็ไม่คิดถอยง่ายๆ คนอย่างเธอไม่เคยกลัวที่จะเผชิญหน้ากับความผิดที่ตัวเองเป็นผู้ก่อ ค่ะ ฉันคงไม่ใช่คนที่ดีอะไรนัก แต่นั่นจะเป็นเพียงอดีต เพราะต่อจากนี้ไป ฉันจะทำดีกับนิรดาให้มาก ไม่ให้เธอต้องผิดหวังหรือเสียใจอีกแน่นอนค่ะ
เฮ้อ พูดแต่ปาก ใครๆก็พูดได้
ฉันเองก็ไม่ได้หวังจะให้คุณเชื่อฉันในวันนี้ ฉันเพียงแค่อยากจะขอโอกาสพิสูจน์ตัวเอง และหวังว่าคุณจะให้อภัยที่ฉันทำลายเกียรติของหลานสาวคุณ นิโครยกมือขึ้นไหว้อีกครั้ง คราวนี้เพื่อขอขมา มารดาของเธอสอนมาดีเรื่องมารยาท และเพราะหญิงวัยกลางคนผู้นี้คือญาติผู้ใหญ่ของนิรดา เธอจึงต้องให้ความเคารพเอาไว้บ้าง ไม่เช่นนั้น ความรักของเธอก็อาจจะไม่ได้งอกเงย
เก็บคำนี้เอาไว้พูดกับหลานฉันเองเถอะอย่า
หมายความว่าคุณจะให้โอกาสฉันแล้วใช่ไหมคะ
ก็บอกให้ไปถามหลานฉันเองไงล่ะ ฉันไม่อยากยุ่งด้วยหรอก ดา แกแอบฟังอยู่ฉันรู้นะ ออกมาคุยกับแฟนแกให้รู้เรื่องเลยมา
นวลนภาตะโกนเรียกเสียงไม่เบานัก และสรรพนามที่นางใช้เรียกนิโครในตอนท้ายก็ทำให้สาวลูกครึ่งคลี่ยิ้มออกมาได้ แล้วก็ต้องยิ้มกว้างขึ้น เพราะแค่ไม่ถึงนาที ร่างบางของนิรดาก็เดินเข้ามาอย่างเจียมเจียม